โย โสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
โย โส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ตัมมยังภะคะวันตังสะธัมมังสะสังฆัง อิเมหิสการเรหิยะถาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามะ สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิราปรินิพุโต ปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเมสการเรทุขตาปันนาการภูเตปฏิคันหาตุ อัมหากังทีคารตังหิตายาสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
อนมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพาคณมการังกโรมะเส นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อนมยังพุทธาภิทุติงกโรมะเส
โยโสตถาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา โยอิมังโลกังสเทวกังสมารกังสพรหมกัง สัสสมณพรหมณิงปะชังสเทวมนุสังสยังอภิญญาสชิกตวาปเวเท สิ โยธัมมังเทเสสิอาทิกัลยาณังมาเชกัลยาณังปริโยสานกัลยาณัง สัทธังสัพยัญชนะเกวลปริปุณังปริสุทธังพระมจริยังปกาเส สิ ตามหังภควันตังอภิปูชยามิ ตามหังภควันตังศิรสานามามิ
อันนมยังธัมมาภิทุติงกโรมะเส
โย โสสวาคาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิ ตามหังธัมมังอภิปูชยามิ ตามหังธัมมังศิรสานามามิ
อันนมยังสังฆาภิทุติงกโรมะเส
โย โส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ตามหังสังฆังอภิปูชยามิ ตามหังสังฆังศิรสานามามิ
อันธมยังรัตนตยปนามคาทายโยเจวะ สังเวคะปริกิตนาปาทัญจะพนามเส
พุทโธ สุสุโธกรุณามหานโว โยจันตสุทาภรยานโลจโน โลกัสสะปาภูปกิเลสคาตโก วันทามิพุทธังอหมาทะเรนตัง ธัมโมปฏิโปวิยตัสสะสัทธุโน โยมะคะปากามตะเพทะพินนโก โลกุตโรโยจตถาททีปโน วันทามิธัมมังอหมาทะเรนตัง สังโฆสุเขตาพยติเขตสัญญิโต โยทิทัสสันโตสุขตานุโพธโก โลลาปหิโนอริโยสุเมธโส วันทามิสังฆังอหมาทะเรนตัง อิเจวะเมกันตปิปูชนายกัง วัตถุตยังวันทยตาปิสังขตัง ปุญญังมยายังมะมะสะภุปัทวา มาโหนตุเวตัสสะปภาวสิทธิยา อิทาตถาคโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจะเทสิโตนิยานิโกอุปสมิโกปรินิพานิโกสัมโพธคามีสุขตาปเวทิโต มายันตังธัมมังสุตวาเอวังชานามา ชาติปิทุกข ชราปิทุกขามรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อปิเยหิสัมปโยโคทุโคปิเยหิวิปโยโคทุโค ยามปิชังนลปฏิตัมปิทุกขัง สังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ไสยาทิทัง รูปูปาทานขันโท เวทนูปาทานขันโท สัญญูปาทานขันโท สังขารุปาทานขันโท วิญญาณูปาทานขันโท เยสังปริญญายะ ทารมาโนโสภควา เอวังพหุลังสาวเกวิเนติ เอวังภาคาจะปนัสสะภะคะวะโตสาวเกสุอนุสาสนี พาหุลาปวัตติ รูปังอนิจจัง เวทนาอนิจจา สัญญาอนิจจา สังขาราอนิจจา วิญญาณังอนิจจัง รูปังอนัตตา เวทนาอนัตตา สัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตา วิญญาณังอนัตตา สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพธัมมาอนัตตาติ เตมยัง โอตินามหชาติยาชรามรเนนะ โสเกหิปริเทเวหิทุเคหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิ ทุโคตินาทุกขปเรตา อาเปวนามิมาสเกวลาสทุกขคันทัสสะ อันตกิริยา ปัญญาเยธาติ จิราปรินิพุตัมปิตังภควันตังสารนังคตา ธัมมันจะสังฆัญจะ ตัสสะภะคะวะโตสาสนังยถาสติยถาพลัง มานาสิกโรมะอนุปติปชามา สาสาโนปฏิปติ อิมัสสะเกวลาสะทุกขคันทัสสะ อันตกิริยายะ สังวัตตุ
อันธมยังปฏิทานคาทายโยพนามเส
ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทุเปคะเรโพธิคะเรตะหิงตะหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสทิงกโรนเตทวิหารมันดเล เทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัพพานะภูตาสุจิตาภวันตุเต ชาลาภุชาเยปิจะอันดสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังคัมมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยัง ทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมทราชปุคลา สังโฆโหตุสมาโควะอัทายะจหิตายะจะ อัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุทิงสัมปาปุณยามะ ธัมเมอริยปเวทิเต